สบายดีพี่น้อง ไปได้ยามเช้าเนาะบ่เช้าปานใดสวายเลย เปื้อนๆนี่เด้อพี่น้องกำลังผ่าหมักบวบแล้วก็สิล้างมื้อนี่
มันประเดกเป็นนัวเกลือ เกลือประเดกเป็นนัว
สิแกงไก่ ใส่หมักหุ่งแล้วก็สินึ่งหมักบวบ สิเอาไปคั่วไฟซะก่อนเนาะพี่น้องจังเอาน้ำใส่แล้วก็แกงใส่หมักหุ่ง แล้วก็พวกตับพวกหยังก็กับซีนคานะก็เอาไว้ต้มให้เด็กน้อย มิวกี้พลอยใส่ขั่วใส่ปลาแดก เปื้อนเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันก็สิเปื้อนๆสิเลยเฮือนใหม่ก็ได้เนาะ บางคนก็ว่าเออเบิ่งคือว่าภาพ สกปรกเนาะมันถึกน้ำเปียกๆแล้วก็เศษอาหงอาหารเฮายังบ่ได้เคลียร์มันก็สิเปื้อนๆนี่เด้อพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยหลาย นี่หมักบวบ บวบพ่อเพิ่นมาให้แต่นา หมักบวบอันนี้เป็นหมักบวบปุ้มบ้านเฮานี่ หมักบวบอันมันบ่ได้หมากไว้ได้หมักบวบนี่ ตั้งแต่ยามพ้นมาใหม่ๆแล้วมันก็เกิดเกิดแล้วก็มันหมากหมากยามนี่พี่น้อง ยามกำลังสิเกี่ยวข้าวยามเกี่ยวข้าวมันหมาก โคตรหอมเลยนะ บ่ได้นับอันว่ามันหอมแฮงหมักบวบอันนี้บ่ได้คือหมักบวบที่ยาวๆเขาขายตามตลาดเด้อพี่น้องอาจสิบ่ค่อยหอมส่ำนี้หมักบวบนี่หอมคัก นี่สิมานึ่งนึ่งนี่หวานจุ่ยๆนี่ หมักหุ่งสิมาแกงใส่ไก่ จักหน่อยแล้วหม้อผดแล้วหมักหุ่งใส่ไว้รสเฮ้ยมันนานเปื่อยหมักหุ่ง ขั่วไฟแล้วก็เอาน้ำใส่ ไม่ได้กินแกงไก่เฮิง เฮิงเติบหนังต้มเท่านึงแต่แกงนี่บ่ได้แกงแต่เฮิง
เอามาใส่หมัก หมักปรุงมันตรงนั้น นั่นเองนั่น
ตอนนี้ก็ได้เอาน้ำใส่น้องพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะเพื่อให้หม้อมันผุดมันสีเปื่อยๆจังหน่อยทั้งไก่ทั้งมะหุ่งเนาะไก่น้อยต้มบ่เฮิงดอกพี่น้องเอ้ยไก่บ่ได้ตัวใหญ่ มืดบ่
บ่
เอาไว้หมักบวบก่อนอันนี้แก่บ่ว่าเปลือก นี่ ไว้หนึ่งพี่น้องเวลาอันเขาเห็ดกินซุปเบิดแล้วเขาก็หนึ่งเนาะ หนึ่งข้างไว้
เจ๊นอนบ่ ยังไปเห็นยัง
หอมหอมเลยพี่น้องเอ้ยแกงใส่กบเด้
เออไป
แซ่บเลยนี่หนึ่งกินกะหวานจ่วย
ลูกไปนอนกองกันเทเล่น้ำมันนอนนอนเอา
หมักอ่อนๆพอดีเลย ใหญ่พอดี ทำน้อยแล้วผัดยำมันเปื่อยเบิดอีก ต้นใหญ่ๆมันบวบป้มมัน โคตรหอมเลย แกงใส่นั่นเด้เนาะหน่อไม้เนาะ แกงใส่หน่อไม้แกงใส่กบแกงใส่ปลาเด้พี่น้องเลย นี่ เขาเห็ดอันหนึ่งเขาก็เห็ดตอนใหญ่เนาะพี่น้องเห็ดตอนน้อยแล้วมันก็สิเปื่อยเบิดเนาะ เห็ดตอนจังซี่เลยพี่น้อง แล้วเลยพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะ เมื่อกี้ก็เห็นผู้ใหญ่มากก็จำวิชังนะ พาแม่ใหญ่เมื่อกี้หาหมออีกแล้ววันนี้หาหมออีกแล้วพี่น้อง เจ็บผุ่มๆผมหิมในท้องคนสุขภาพไม่ค่อยดีเลย หาหมอเดือนหนึ่งเป็นหลายรอบเลยทั้งสองคนเลยเนาะเที่ยวหาแต่หมอแหละ จักพาหลานไปใช้ไปเพื่อนบ่พรบ่ ม่วนแล้วได้ขึ้นรถจ้ะเมื่อกี้ยังแอวพ่อใหญ่พาขึ้นรถพูนไปละ ลูกสาวดุกดิกโอ้โหดุกดิก กลับมาเบิ่งหม้อต้มไก่เฮาเอ้ยแกงไก่เฮา แกงไก่แล้วแล้วก็กินข้าวกินข้าวแล้วก็ข้างหมักบวบทิ่มไว้หนึ่งหมักบวบทิ่มไว้แล้วก็สิต้มไก่ไว้ให้เด็กๆกินตอนเที่ยงกับตอนแลงพี่น้อง เพิ่นกินบ่หลายดอกพี่น้องต้มน้อยหนึ่งก็กินได้ฮอดสองคาบสามคาบเนาะ มิวกี้กับพอใส่กินผู้ละบุกี่คำหนึ่งดอกนี่ เบิ่งขล้นก่อน เพราะว่ามังหุ่งนี่สิใส่ลงไปกับไก่เลยเนาะเพราะว่ามันนานเปื่อยได้พี่น้องมังหุ่ง อาหารบ้านๆเฮา นี่ต้มต่อไปอีกมะหุ่งกับบ่ทันได้เปื่อยไก่กับบ่ทันได้เปื่อย มันสุกแต่ว่ามันผดแต่เฮิงเลยได้หม้อแต่ว่ามันบ่ทันได้เปื่อยเนาะ ต้องให้มันซีเปื่อยๆจักหน่อย ข่อยกับคนหนึ่งมักกินตอนเวลาแกงอีหยังมักกินผักมักกินพืชผักเนาะ นี่ มักกินตอนมักหุ่ง ถ้าบ่มีหมักฝักแต่บ่ได้มีฝักกับแกงใส่หมักฝักแต่มักหุ่งก็แซ่บเกินเลยพี่น้องแค่พี่น้องแกงต่อไปก่อนบัดผู้แรกกะว่าสิปงหมองใส่ผักอีตู่หอมๆลงไปเนาะ ตอนนี้ก็ปงหม้อแล้วมาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อ
แบบนี้เด้อพี่น้อง
หันซ้ายเติมเลยเนาะ ยังหัวอยู่หัวฟูยังบ่ดันมียังคมจ้ะพี่น้อง ไปได้หม้อไปเอาไก่ใส่นี่ก่อน เอาไก่ใส่หม้อต้มขอข้างหม้อต้มไก่มันผดหอมกลุ่มๆ ใส่กระเทียมหัวขาวหัวสิไคร้เนาะ ไก่ก็ตอนน้อยมากมากอันนี้ก็ตอนน้อยเนาะ
โบราณเป็นตอนน้อยเนาะ ตอนละคำ
ฮ้อน มันยังฮ้อนอยู่ มาเด้อมาเด้อ ข่าวเด้อแล้วเหรอเด้อ
กินข้าวที่
พี่ตัวป่วนก็มาละ เปื่อยเบิด ตอนน้อยยังเปื่อยเพิ่นหมัก เปื่อยพวดเอง อ้าวผู้สบายดีจ้าป้าลุงใส่ป้าลุง
อืมอืมสบายดีสบายดีสิ
เบิ่งผมเพิ่นหลังๆก็เบิ่งยึงกล้องกันเลยนะ
นี่พี่พี่ พี่พี่พี่
สบายดีจ้าอืมสบายดีจ้ากระโดดพร้อม
จะน่าก็ง่ายใส่ถ้วยใช่
ง่ายสักเก่งจ้าฮ้อนเด้อลูก นางเปาะลุง
กี้มาใช่กี้ หืม มาใช่
เปื่อยโพด
ฮ่า
หืมถามกันห้า
จะเล่น จะเล่น
หุงมันเปื่อยหมดเนาะ มันใหญ่เลยเบิ่งตอนน้อย ฮ้อนว่าตอนมังหุงแห้งฮ้อน
อ่าน่ะน่ะ
ป้าต้มมันฮ้อน
ดีคุบเด้อ
มาแล้ว
ไปเด้อ
มาเลย
เอารถง่ายเรียเก่ง ไปหาอยู่ใส่ไปเลย
เชโน
บ่อนเก้า
ใช่ใช่
เอาไม่ใช่ใบ
หมอเชโน อยากไปน้ำอีก ข่าว
ไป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 
ผมมีเวลาไปจูบมันอยู่
บ่เอาเด้อใบนะ
นี่เด้
อยากไปน้ำอีกไปใหญ่ไปหาหมออยากไปน้ำอีก
โอ้ลูก
มันมีคนอุ้มเด้อลูก
แม่เมื่อยอุ้มได้ได้ผูกมันไปกวดอยู่ที่หัดสมีห้องนะห้องนี้
ใหญ่เขาสบายเมื่อย ยืนทันยืนนี่เขาใหญ่
เราเริ่มบอกไปแล้ว
มันพดลายไปซื้อดอดนะลูก
มันกินมาหงทุกไง
มันซุกครับ
ยาก
สิให้ไปนี่ค่ะเล่นน้ำพ่อใหญ่
โอ้ย เห็นรถแดงทำไม
เห็นรถแดงนี่ค่ะแล้วมัน
แม่จะอยู่เอา
ไม่โอ้มาบ้า
อยากไปน้ำแล้วนี่รถแดงที่รถแดง รถก็ห้อนพาไป
จะไปเอารถหนังรถ กินอยู่เด้อ
ห่อนตอนหมกหุง หมักกินตอนหมกหุงหวานหวาน
ตอนน้อยโห
อืมตอนนั้นก็ ต้ม ต้มไก่แล้วต้อง ข้างหนึ่งบวกกัน จ่องหยุดชอบมั้ง กินซะกินซะ กินซะกินนมอยู่ยังมาแอว หมักนมเปรี้ยวเมื่อกี้ ขนมจืดนะดูดบุกเกิลช่องน้ำค้ำหรือกับป้าแล้ว บีบลิ้น จางเดียวมันยาดูดละเทศจะขวดนมให้มันนมจืด เอากินนมเปรี้ยวนมหวาน ซื้อเปรี้ยวกับจืดมาไว้ มีเงิน เอาตำเอา หมุนหมดเลย เข้าที่มือเหรอ ก็โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนะขอจบไว้สำเนียงเนาะ เมนูอาหารเช้าเหมือนกับแกงไก่ใส่หมูอาหารบ้านๆเลยพี่น้องพร้อมคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปขอตัวลาไปแล้วเด้อสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง